สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะพบกับรายการ Healthy Secret มหัศจรรย์โลกสุขภาพและจารุณีคนเดิมนี่แหละค่ะที่มาพร้อมกับเรื่องราวที่เป็นสาระประโยชน์เกี่ยวกับสุขภาพและความงาม วันนี้มาพร้อมแขกรับเชิญแต่แขกรับเชิญของเราสองท่านนะคะ ซึ่งนานๆทีเราจะได้ต้อนรับแขกรับเชิญสองท่านพร้อม ๆ กันแบบนี้นะคะ วันนี้มากันด้วยความรักสายใยแห่งความรักนะคะสายใยแห่งความผูกพันเพราะว่าสองท่านของเรานี้คือ 1. ลูกสะใภ้นะคะ 2. คุณพ่อสามีมาด้วยกันด้วยความห่วงใยกันนี่แหละค่ะเราขอต้อนรับนะคะ คุณอาคมชนะกุลและคุณจารีชนะกุลค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ยินดีต้อนรับเลยล่ะค่ะ เรื่องราวเป็นยังไงมายังไงอะคุณจารีค่ะ เริ่มที่คุณก่อนเลยอะเรื่องราวเรื่องสุขภาพเนี่ยค่ะ
ก็ เมื่อตอนแรกอะค่ะดิฉันอ้วน คือพอคือตอนท้องนะคะตอนท้องไม่ได้ทานอาหารเสริมนะคะถึงทีนี้ก็อ้วนพอหลังจากคลอดน้องตอนนี้ก็อ้วนก็น้ำหนักขึ้น64
ก่อนคลอดเดี๋ยวย้อนถามนิดนึงค่ะว่า ก่อนคลอดก่อนท้องก่อนมีน้อง52กิโล
ใช่ค่ะ
ลดหลังคลอด64อุ้ยเพิ่มมาเยอะแต่ว่าถามนิดนึงนะคะว่ารูปปกติก็จะมีรูปมาโชว์กัน
64
before after ไอตอนก่อนตั้งท้องนะมีไหมคะรูป
ใช่ค่ะ ของหนูไม่มีอะค่ะคืออายตัวอ้วนและหน้าก็เป็นสิวผิวคล้ำผิวแห้งหยาบกร้านนะคะถึงทีนี้ก็ไม่กล้าถ่ายอายตัวเอง
อาย เลยไม่มีรูปเก็บไว้นั่น
<laughs> ไม่มีรูปค่ะไม่มีรูปเก็บไว้
อาย
อายตัวเอง
เราทำยังไงคะเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นมาน้อยๆนะ
ก็ทานเยอะอะค่ะถึงทีนี้ก็ก่อนที่จะได้ทานอาหารเสริมของบริษัทไทยทำได้ทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมหลายยี่ห้อรวมทั้งกาแฟลดน้ำหนักด้วยถึงทีนี้ก็ไม่ได้ผล
ค่ะ ค่ะอันนี้จุดประสงค์ของเราเลยเนี่ยที่ถามกันเนี่ยคือเรามีความกลุ้มใจละในเรื่องน้ำหนักหลังคลอดลดยังไงก็ไม่ลง
ลดยังไงก็ไม่ลงค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ลดยังไงก็ไม่ลงก็เป็นปัญหาเยอะแยะเลยหลายเรื่องก็เลยบังเอิญมาเจอพี่ชาย
ค่ะ
ก็แนะนำให้ฟังว่าอุ้ยลองดูที่นี่เขาดีใช่ไหมคะค่ะ
พี่จาย ใช่ค่ะเพราะว่าพี่จายเคยป่วยเป็นไมเกรนเรื้อรัง
ค่ะไมเกรนเรื้อรัง
แล้วก็ ไม่ถ่าย
ค่ะ
ถึงทีนี้ก็
อ้าวพี่ชายคือคุณถาวรกรีบแก้วนะคะ
หน้าตาซูบซีดถาวัน กีบแก้วค่ะ ใช่ค่ะ
ทั้งครอบครัวเลยค่ะคุณถาวรกรีบแก้วนะคะเคยมาออกกับเราในเรื่องไมเกรนเรื้อรังนะคะท้องผูกมา20กว่าปีแล้วหายก็เป็นห่วงญาติมิตรพี่น้องโดยเฉพาะน้องสาวนะคะคนในบ้านทุกคนเป็นห่วงก็ทำไมถึงเชื่อเขาล่ะเขาแนะนำปุ๊บแล้วมันมาจากอะไรเห็นปุ๊บเชื่อเลย
ก็คือเห็นรูปร่างของพี่ก็เปลี่ยนสุขภาพก็ดีขึ้น ใช่ค่ะถึงทีนี้
อืม ผิดหูผิดตา
ปิดหูปิดตา ก็ถามว่าอาการป่วยของพี่หายแล้วยังก็บอกว่าเออดีขึ้นนะตอนนี้พี่ไม่เป็นอะไรแล้ว
อ๋อเห็นไหมคะที่
ลองทานดูไหม ทำนองนี้ค่ะลองทานดูไหมเพราะว่าน้องเป็นคนที่ว่า
ค่ะ
อะไรก็บอกว่าดีก็ตามไปหมด ใช่ค่ะถึงดีก็ว่าเออลองดูแล้วกัน
ค่ะ หลังจากแนะนำกันแล้วได้ใช้ไปแล้วตัวสูตรลดน้ำหนักนะคะผลิตภัณฑ์ไทยทำเนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้างคะได้ตัวอะไรมาบ้าง
ก็สารสกัดจากเมล็ดองุ่น
ค่ะ
สารสกัดมะเขือเทศแล้วก็สารสกัดจาก สมอไทย
อ๋อค่ะ
แล้วก็ คอลลาเจนจาจงคอลลาเจนจงถึงทีนี้ก็มีอีกตัวก็ไลโคฟินค่ะ
อ๋อไลโคปินที่เป็นสารสกัดจากมะเขือเทศนะคะก็มีสารสกัดเมล็ดองุ่นนะคะมีตัวไลโคปินสูตรเข้มข้นคือเรียกว่าเป็นสารเดี่ยวเลยนะคะจากมะเขือเทศแล้วก็ตัวสมอไทยซึ่งเป็นตัวที่ล้างพิษขับสารพิษออกก็ได้ดีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ จ้ะ
ทานนานเท่าไหร่คะถึงจะเห็นผล
ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
เดือนหนึ่งผลเป็นยังไงบ้างคะที่เรารู้สึกว่ามัน
เดือนหนึ่ง ก็รู้สึกว่ากระชับขึ้นน้ำหนักก็หายไป4 กิโลค่ะ
เดือนหนึ่งลดไป4 กิโล
4 กิโลค่ะ
โอ้ยตายแล้วฟังแล้วชื่นใจ เราต้องควบคุมอย่างอื่นด้วยไหมคะหมายถึง
อ๋อไม่ค่ะเพราะว่าดิฉันเป็นคนทานจุกจิกและอีกอย่างหนึ่งน้องก็ทานนมด้วย
อ๋อ อ๋อค่ะ
พอน้องทานนมแล้วก็รู้สึกว่าหิว
ก็จะทานตลอดยังลดได้4
หิวแล้วก็ทาน ค่ะ
กิโล
ยังลดได้ค่ะ
อ๋อค่ะ
คือเหมือนกับว่ามันลดไปในตัวค่ะ
อืมถึงได้มานั่งผอมเพรียวอยู่ตอนนี้ลดไปกี่กิโลคะ
4 กิโลตอนนี้5 กิโลแล้วค่ะ
เหลือกี่กิโลนะคะ
59 แล้วตอนนี้
เหลือ 59ก็ยังมีกำลังใจที่เดี๋ยวจะลดต่อไปอีกมาถึง
ค่ะ ลดจาก
ให้ ขออนุญาตเรียกคุณ ลุงได้ปะคะนะคะขออนุญาตเรียกนะคะคุณลุงอาคมป่วยเป็นอะไรคะแล้วอาการของเราเป็นยังไงนะคะถึงไปเข้าโรงพยาบาล
ลุงได้ ครับ ห่อพืชตุ่มลมพอง
หอบ
โอ้โห
อ๋อถุงลมโป่งพอง
ไอ ไอเยอะด้วยค่ะ
โอ้ยทรมาน
ตัวละมันติด
ค่ะนอนไม่ได้เลย
เดินก็ไม่ได้นี่ปล่อยแรงนี่ปล่อยบายบาย
ไม่หลับ
พูดออกไม่ได้อะค่ะพี่พูดไม่ได้
ไม่ได้
พูดไม่ออก
เหมือนกับว่าเพื่อนบ้านมาทักทายก็
มัน
พูดไม่ได้ปากขาวหน้าซีด
มัน แล้วทำงานได้ไหมคะแบบนี้คุณลุง
เราทำไม่ได้ตอนนั้น
ทำไม่ได้เลยอ่ะ
ครับ
จำไม่ได้ค่ะ
อาการมันแย่ขึ้นทุกวันทุกวัน
มันใหญ่ตัววันพอได้ตัดยานี้ก็ บายตัวปุ๊บ
เดี๋ยวสิไปหาหมอหมอจ่ายยามาแล้วทานยาแล้ว
ครับกินพอบรรเทา
พอบรรเทามันมียาพ่นด้วย
ครับ
มียาค่ะมียาพ่น
อีตอนพ่นก็ค่อยยังชั่ว
พอบรรเทา
หลังจากนั้นมันก็จะมีอาการขึ้นมาเรื่อยๆอยู่อีก
ครับ
เพิ่มขึ้น
ครับ
ก็ต้องพ่นกันอยู่ตลอด
เรื่อย
ครับ
ใช่ไหมคะโอ้ยทรมานนะ
ครับ ถึงพอทานยาก็หนองเท้าตาตรงนี้ก็มาว่าร่างกายแข็งแรงหยิกงัวนี่ปลอเลย
อ๋อ เออค่ะ
ๆไล่งัวค่ะไล่งัว
แนะนำตัวไหนคะน้องจารี
เนี่ยถึง
ก็มีสารสกัดจากเมล็ดองุ่นผสมมะเขือเทศแล้วก็สารสกัดจากสาหร่ายแดงสมุนไพรจีน
อ๋อสมุนไพรจีนด้วย
บำรุงร่าง ค่ะแล้วก็ โอคิวเทนโอคิวเทน
อ๋อโคคิวเทนค่ะโคคิวเทน
ค่ะ แล้ว โอคิวเทนแล้วก็ อีกตัวเดินก็ไลโคฟิลเพิ่ม เพิ่มสารอาหารนะคะ
อ๋อค่ะก็หลายตัวอยู่เหมือนกันนะ
ค่ะ
หลายตัว
ค่ะหลายตัวอยู่เหมือนกันทานอยู่นานไหมคะถึงเห็นผลว่า
เดือนครึ่งเลย
เดือนครึ่ง
เดือนครึ่ง
ครับ
เดือนครึ่งแข็งแรงหายใจได้แล้ว
เมื่อกับของปึ๊ดรับดี กะ
รับดีเลยเนาะ
การก้าวอยู่เยอะ
ทานข้าวได้นะคะรับดีเลย
ครับ คือมา พอรู้ว่าจารุณีทับการผมไม่ต้มทุนคน ตอนดาราก็รู้ก็รุ่น รุ่นจ่าบ้านคนอยากจนก็เลยกินเลย
กินเลยนะคะเป็นจารุณีนี้
กินเลย ครับ
พ่อก็บอกว่าพี่เปิ้ลแนะนำยาให้
อ๋อค่ะ
ผลิตยาที่มีราคาไม่แพง
ค่ะ
ให้สมกับฐานะที่ชาวบ้านก็ทานได้อะค่ะ
ทานได้ค่ะแล้วคุณลุงแนะนำต่อหรือเปล่าล่ะ
ใช่ค่ะ
หมายถึงว่าไปแนะนำเพื่อนๆแนะนำให้คนอื่นทานด้วยหรือเปล่าคะ
ผมไปแนะนำกันไม่แนะนำว่าแต่ผมก่อน
อ๋อแต่ อืมอืม
แนะตัวผมก่อน
อืมอืมอืมค่ะ หลังจากที่คุณลุงได้ทานผลิตภัณฑ์ของไทยทำไปแล้วเนี่ยค่ะ ไปหาคุณหมออีกครั้งหนึ่งอาการเป็นยังไงบ้างคะ
มัน อาการดีมากนะไม่เหนื่อย
เป็นยังไงคะ
ไม่เหนื่อยไม่เอยไม่โหบ
ไม่เหนื่อยไม่ไอ
ไม่ไอ
ไม่หอบ
ไม่มีเสมหะ
ไม่มีเสมหะ
ใช่ค่ะ
ไม่แน่นหน้าอก
ไม่แน่นหน้าอก
และอาการนอนไม่หลับ
นอนหลับดีนี่
ก็หายนอนหลับดีเนาะ
ครับ
อาการนอนหลับก็ดีขึ้นค่ะทานข้าวได้เยอะ
ก็ดีขึ้น ทานข้าวได้เยอะ
ร่างกายแข็งแรงขึ้น
ร่างกายแข็งแรงอาการ
สามารถทำงานได้ทุกอย่างที่ท่านอยากจะทำ
โอ้ จากที่ทำไม่ได้เลยเหนื่อยอะนะคะตอนนี้ไม่มีเหนื่อย
จากที่ทำไม่ได้ ค่ะ ตอนนี้ไม่แล้วค่ะ
ทำได้หน้าตาสดใส
ไม่ต้องไปพ่นยาแล้ว
มีความสุขไม่ต้องไปพ่นยาแล้วค่ะก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้ว
ครับ
ใช่ไหมคะแต่ว่าเราก็ยังมีนัดตามที่คุณ
ค่ะ
ครับหมอนัดต้อง
หมอบอกให้ไปนัดตรวจ
ใช่ค่ะ
ไปครับ
ร่างกายเป็นช่วงๆ
ครับ
<coughs> ดีมากค่ะดีมากดีมากสุดยอดเราสบายใจเลยนะคะ
อ่า
มีความสุขทุกวันเลยนะคะเรียกว่าเรื่องที่เราเคยห่วงในเรื่องของเราป่วยไข้ทั้งหมดเลย
ครับ
เรื่องน้ำหนักนะคะเรื่องถุงลมเรียกว่าเราพูดได้เต็มปากเลยยังคะว่าอยู่ในระดับที่ใช้ได้พอใจ
ครับ ดีดีกินดี
พึงพอใจค่ะ
ปกติดีกินดีนะคะค่ะดีจังเลยค่ะค่ะอย่างนั้น
ดีดีดี ดีมากอ่ะดีมาก
เราจะต้องบอกต่อโดยที่
บตเนี่ย
ค่ะอย่างนั้นเราต้อง
ครับ
บอกความประทับใจให้กับทางบ้านฟังสักนิดนะคะเริ่มจากใครก่อนดีคะเริ่มจากคุณลุงก่อนดีกว่าคุณลุงฝากภาษาใต้ฝากภาษาบ้านเราเลยบอกกับเพื่อนฝูงเลยนี่นะคะ
ครับ มาผมว่า ผมมาใจนี่ลูกล้านล้านตามมาป่านนี้ผมก็ได้พ้นดีเป็นกำลังใจมากครับ
ฟังแล้ว มีความสุขค่ะฟังแล้วมีความสุขกับคุณลุงด้วยน้องจารีค่ะน้องจารีฝากได้เลยค่ะ
ยังอยู่
ก็อยากจะขอบคุณบริษัทไทยทำมากๆนะคะที่ช่วยให้สุขภาพของครอบครัวดิฉันคุณพ่อและคุณพี่มีสุขภาพแข็งแรงขึ้นค่ะ
อืม
ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
ค่ะก็หวังว่าคุณน้องจารีคงจะยิ่งพอใจยิ่งยิ่งขึ้นไปกลับไป52เหมือนเดิมนะคะ50เหมือนเดิมก็ตอนนี้ดูเพรียวดูสดใสหน้าตึง
ค่ะ น่าถึง
มีคนชมกันไหมอะถ้ายิ่ง
มีคนชมค่ะแต่บ้านก็มีใช้อยู่ด้วย
นะคะ
แนะนำให้เพื่อนบ้านใช้ด้วยค่ะ
ค่ะนั่นแหละนะคะคือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสวยงามน้ำหนักหน้าตึงนะคะอย่างคุณจารีเห็นกันอยู่เนี่ยนะคะผอมเพรียวกับเรื่องของถุงลมโป่งพองซึ่งเรียกว่าเป็นปัญหากันอยู่ในปัจจุบันนะคะคือคนที่ติดไปแล้วสูบบุหรี่กันมาตั้งนานแล้วแล้วมันเกิดอาการขึ้นภายหลังเนี่ยเราจะทำยังไงอ๋อพูดถึงตรงนี้นี่คุณลุงยังสูบบุหรี่อยู่หรือเปล่า
ผมหยุดแล้ว
หยุดแล้วดีใจจังเลยมันต้องหยุดนะคะเพราะว่าเรา
มาหยุดตาย
ค่ะโรคเราตรงนี้ต้องหยุดเลยนะคะพอหยุดนี่
มาที่โม่
โอ้น่าเคารพจริงๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก็เราก็รู้แล้วนะคะว่ามันไม่ดีแล้วมันสร้างปัญหาได้อย่างมากมายอาจจะทำให้เสียชีวิตได้นะคะแล้วก็ควรหยุดมันเมื่อเราเป็นแล้วถุงลมโป่งพองสนใจรายละเอียดอะไรก็ถามเข้ามาได้ตามเบอร์ข้างล่างนี้เลยนะคะคุณลุงบอกว่าพร้อมที่จะ พูดคุยแล้วก็ให้รายละเอียดได้ทั้งหมดพร้อมกับคุณจารีด้วยนะคะในเรื่องของลดน้ำหนักแล้วก็หน้าตึงหน้าใสความจริงมีเรื่องราวอยากแนะนำอีกเยอะเลยนะคะเรื่องของความสวยงามทำเข้ามาได้เลยค่ะในเบอร์ตรงนี้วันนี้นะคะเรา หมดเวลาซะแล้วนะคะคงต้องกลับมาพบกันคราวหน้ากับ Healthy Secret กับเรื่องราวดีๆในเรื่องของสุขภาพและความงามกันในครั้งต่อไปวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่คุณลุงอาคมนะคะแล้วก็คุณจารีชนะกุลที่มาร่วมพูดคุยเป็นประโยชน์กันมากๆในวันนี้ต้องขอบคุณมากๆค่ะและพบกันใหม่คราวหน้านะคะเราทั้ง3คนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
ดีท็อกซ์ลดน้ำหนักฉบับล้างพิษ การลดน้ำหนักในปัจจุบันที่ให้ผลที่รวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อในวงการแพทย์และความงามคือ การลดน้ำหนักควบคู่ไปกับการกำจัดพิษออกจากระบบร่างกาย ปัจจุบันนี้คนเราเผชิญกับมลพิษมากมายจากสิ่งแวดล้อมที่ปนเปื้อนมาในน้ำ อาหารและเครื่องดื่ม ไม่ว่าจะเป็นโลหะหนัก ยาปราบศัตรูพืช ยาฆ่าวัชพืช ยาฆ่าเชื้อรา ปิโตรเคมี และอื่นๆ ร่างกายของเราดูดซับเอาสารพิษเหล่านี้เข้าไปไว้ในร่างกาย สะสมนานๆเข้าถึงระดับที่เป็นพิษก็จะทำให้ร่างกายเกิดอาการต่างๆ นานา ไม่ว่าจะเป็นสิว ผิวไม่เรียบ อาการภูมิแพ้ เบื่ออาหาร อารมณ์แปรปรวน นอนไม่หลับ ปวดเมื่อยตามตัว ปวดข้อ กระดูก และอาการอื่นๆ รวมทั้งการสะสมสารพิษยังเป็นต้นเหตุของการเกิดโรคเรื้อรังต่างๆ มากมาย รวมทั้งโรคมะเร็งด้วย หากปล่อยให้มีภาวะท้องผูกเรื้อรัง เรากำลังเปลี่ยนลำไส้ใหญ่ของเราให้กลายเป็นแหล่งผลิตสารพิษ ซึ่งจะถูกดูดซึมกลับเข้าสู่กระแสเลือด และแพร่ไปยังเซลล์ทุกเซลล์ของร่างกาย รวมทั้งสมองและระบบประสาท การทำให้ลำไส้ใหญ่สะอาด และปราศจากสิ่งตกค้างอยู่เสมอ เป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุดของการมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และการลดน้ำหนัก ถ้าคุณอยากมีหน้าท้องแบนราบ ผิวเนียน ปราศจากสิว หน้าใส การกำจัดสารพิษออกจากร่างกาย หรือดีท็อกเป็นสิ่งจำเป็น สารสกัดจากสมอไทยได้รับสมญาจากวงการอายุรเวทประเทศทิเบตว่าเป็นราชาสมุนไพร เนื่องจากฤทธิ์ในการกำจัดสารพิษออกจากร่างกาย และผลในการบำบัดโรคหลายชนิด ในขณะเดียวกันมีรายงานถึงผลในการบำรุงสุขภาพ และการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย ในประเทศอินเดีย สารสกัดจากสมอไทยใช้ในการรักษาโรคหลายชนิด เช่น โรคระบบทางเดินอาหาร อาการอาหารไม่ย่อย โรคระบบทางเดินปัสสาวะ โรคเบาหวาน โรคผิวหนัง โรคพยาธิ โรคหัวใจ อาการไข้เป็นระยะ อาการท้องอืด ท้องเฟ้อ ท้องผูก แผลในทางเดินอาหาร อาเจียน อาการเจ็บปวดในลำไส้ และริดสีดวงทวารหนัก นอกจากนี้ยังมีฤทธิ์ในการต้านเชื้อไวรัส รวมทั้งเชื้อ HIV และแบคทีเรียบางชนิด บำรุงหัวใจ ต้านอนุมูลอิสระ และชะลอความชรา ผลที่เด่นจากสารสกัดจากสมอไทย จะเป็นเรื่องของการกำจัดสารพิษออกจากร่างกาย และช่วยระบาย โดยที่ตำรับสมุนไพรไทยอ้างว่า การรับประทานสารสกัดจากสมอไทย จะทำให้พิษต่างๆ รวมทั้งสารพิษตกค้าง ถูกกำจัดออกจากร่างกายโดยสิ้นเชิง ในเรื่องของการช่วยระบายนั้นตำรับการแพทย์แผนไทยเขียนไว้ชัดเจนว่า สารสกัดจากสมอไทยจะทำให้มีการถ่ายอุจจาระบ่อยครั้งขึ้น และเป็นการกวาดล้างทำความสะอาดระบบทางเดินอาหาร โดยเฉพาะลำไส้ใหญ่ให้สะอาดอยู่ตลอดเวลา ผลการวิจัยพบว่าสารสกัดจากสมอไทยช่วยควบคุมระดับไขมันในเส้นเลือด และช่วยการทำงานของตับในการกำจัดไขมันออกจากร่างกาย รวมทั้งกระตุ้นการเผาผลาญของร่างกายด้วย ปัจจุบันมีการใส่สารสกัดจากสมอไทยลงในตำรับอาหารเสริมลดน้ำหนักหลายชนิดทั่วโลก และได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย ในผู้มีน้ำหนักเกินที่เป็นโรคท้องผูกและมีอาการบวม หรือคั่งน้ำตามส่วนต่างๆของร่างกาย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไพลสลีน สารสกัดจากสมอไทย สารสกัดจากผลส้มแขก สารสกัดจากเปลือกสน สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร B Drinks Collagen คอลลาเจนเปปไทด์ 100% จาก Nutra Herbal นวัตกรรมอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ โดยแพทย์และเภสัชกรบริษัทไทยทำอะไรอานซ์ผู้นำนวัตกรรมสุขภาพและความงาม สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Grape Seed Plus Lycopene สารสกัดเมล็ดองุ่น ผสมสารสกัดมะเขือเทศ จาก Nutra Herbal นวัตกรรมอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ โดยแพทย์และเภสัชกร บริษัทไทยทำอาไลแอนซ์ผู้นำนวัตกรรมสุขภาพและความงาม สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอลเจน แพทย์ทางเลือกสำหรับหอบหืด ภูมิแพ้